คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้านะครับหอหึหึหรือว่าหอมหาภัยในพื้นที่เขตรังสิตยังจำกันได้ใช่ไหมครับที่เป็นเรื่องราวดราม่าใหญ่โตจนคนเองเนี่ยในโซเชียลมีเดียต้องเข้าไปกดให้หนึ่งดาวกดติดลบนะครับใน Google Search เลยทีเดียวนะครับล่าสุดเองนายเอกสายไหมนะครับพร้อมด้วยทนายแก้วก็เดินทางเข้าช่วยเหลือ สิบสาม นายตำรวจคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับช่วยเหลือทำไมหลังจากที่ สิบสาม นายตำรวจเนี่ยเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหากับป้ามหาภัยแล้วก็รวมไปถึงหอหึหึดังกล่าวนะครับปรากฏว่าเจ้าของหอเนี่ยมีการฟ้องกลับมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจในข้อหามาตรา
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ด นั่นคือข้อหาที่ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะครับซึ่งตำรวจเองยืนยันทำตามหน้าที่แล้วก็พร้อมบอกพี่น้องประชาชนตอนนี้นะยังมีขวัญและกำลังใจนะครับในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมในการทำคดีนี้ต่อไปครับ อาเดี๋ยวหลายคนสงสัยกันทำไมเราต้องเรียกว่าหอหึหึจริงๆจะเรียกว่าหอมหาภัยก็ได้หรือบางคนบอกว่าป้าหอหึหึนะฮะหอหึหึเนี่ยเป็นชื่อภาพยนตร์ไทยครับแนวระทึกขวัญที่บอกเล่าเรื่องราวของนักศึกษาที่ต้องเผชิญหน้ากับผีที่อาศัยอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับซึ่งเคยเป็นโรงพยาบาลในสงครามโลกครั้งที่สองชื่อเรื่องหอหึหึเนี่ยมันก็มาจากเสียงหัวเราะหึหึครับแล้วก็รวมไปถึงความกลัวที่นักศึกษาต้องกลัวเมื่ออยู่หอดังกล่าวนั่นเองทีนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะเรื่องราวของคดีความเนี่ยมันดำเนินการคืบหน้าไปพักหนึ่งแล้วแหละนะครับหลังจากที่
ครับ
สิบสาม ตำรวจเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับทั้งหมดยาวเป็นหางว่าวนะครับโดยที่สภ.ปากคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีอย่างที่บอกวันนี้เองเนี่ยนายเอกภพเหลืองประเสริฐพร้อมด้วยทนายแก้วมนชัยจงไกรรัตนกุลรวมไปถึงทนายนุกนะครับทีมทนายของเพจสายไหมต้องรอดเดินทางเข้ามาบอกว่านอกจากจะให้ขวัญกำลังใจแล้วนะทางทีมทนายบอกเลยว่าจะช่วยเหลือเรื่องคดีนี้อย่างเต็มที่กับตำรวจ สิบสาม นายที่ถูกเจ้าของหอหึหึคุณผู้ชมครับฟ้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยที่มีพันตำรวจโทสิริภพบัวหลวงนะครับท่านเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนของสภ.ปากคลองรังสิตก็ร่วมรับฟังแล้วก็ประชุมในครั้งนี้ด้วยทีนี้ทนายแก้วบอกนะฮะตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถูกเจ้าของหอพักแจ้งความกลับอย่างที่บอกมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีนี้จริงๆถามว่าตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยทำได้ไหมจริงๆทางตำรวจเนี่ยเขามีการอ่านหมายจับนะคุณผู้ชมลองดูภาพนะเนี่ยอ่านหมายชัดเจนซึ่งก็มีเจ้าของหอแล้วก็คนข้างๆน่าจะเป็นลูกสาวนะที่มารับทราบข้อกล่าวหาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหมายจับก็มีการแจ้งสิทธิ์นะให้กับตัวผู้ถูกกล่าวหาสมมตินะคุณผู้ชมสมมติไม่ใช่ประเด็นนี้เวลาเราแจ้งข้อกล่าวหาอ่ะอย่างเช่นผมบุกเข้าไป บอกว่าคุณเราจะมาทำการตรวจค้นนะมีคดียาเสพติดคุณสามารถไม่ให้ปากคำตอนนี้ได้นะคุณจ้างทนายได้นะนู่นนี่นั่นเรามีการแจ้งสิทธิ์ทุกอย่างตามประมวลกฎหมายอาญาทุกประการนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยฝั่งเขาเองถามว่าสามารถฟ้องกลับได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันแต่จริงๆเรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งนายเอกภพเองอย่างที่บอกท่านบอกว่าวันนี้เดินทางมาพร้อมกับทนายแก้วและก็ทนายนุกนะครับเพื่อมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทั้งหมดและคิดว่าประชาชนเองที่รับชมข่าวในตอนนี้ก็น่าจะให้กำลังใจตำรวจเช่นเดียวกันนะเพราะว่ามันเป็นการแบบพูดคุยกันมายาวนานนะคุณอั้นว่าโอ้โหหอดังกล่าวเนี่ยมันเป็นผู้มีอิทธิพลเหลือเกินอยู่เหนือกฎหมายทั้งหมดทั้งมวลนู่นนี่นั่นทีนี้คุณผู้ชมครับขั้นตอนของการแสดงหมายค้นเนี่ยผมบอกก่อนนะครับเนี่ยเดินเข้าไปประตูรั้วเปิดปกติอันนี้คือผมย้อนกลับไปนะปรากฏว่าหอพักแห่งนี้มีสามอาคารพอเข้าไปแล้วครับจริงๆเนี่ยเราจะไปแจ้งหมายให้ใครก็ได้แต่เราไปเจอบุคคลตามหมายจับแล้วก็หมายเรียกทั้งสามคนเลยถ้าพูดกันตามตรงคือสามีภรรยาแล้วก็ลูกสาวเพราะฉะนั้นในวันนั้นเองเนี่ยที่ตำรวจสิบสามนายบุกเข้าไปเนี่ยในการจับกุมครับเขาเห็นว่าสามคนเนี่ยเขาอยู่อยู่แล้วก็เลยเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็ทำการเข้าจับกุมทันทีแต่พอมันมีการบอกว่าเกิดขึ้นเรื่องของการฟ้องกลับทีเนี้ยถามว่ามันบั่นทอนจิตใจไหมตำรวจบอกมันก็บั่นทอนเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรหลังจากนี้ก็เพื่อความถูกต้องครับความยุติธรรมก็จะทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่แน่นอน
เราก็รู้อยู่ครับว่าในกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเราก็ต่อสู้อยู่กับอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็จะมีการขอหมายค้น อันนี้คือการเซฟทุกอย่างอยู่แล้วนะครับในการเริ่มต้นนะครับไปเข้าไปในการตรวจค้น ซึ่งการตรวจค้นผมว่าพี่ๆน้องอาจจะเห็นในภาพสื่อแล้วนะครับว่าเรายังมีการปล่อยแถวนะครับมีการชี้แจงภารกิจในการปฏิบัติอย่างชัดเจนว่าใครทำหน้าที่อะไรและใครยังไงนะครับ
อืม
ผู้อ่านหมายนะครับเราก็ใช้ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจผู้หญิงนะครับ แล้วก็คือเพื่อสร้างความสมดุลเพื่อสร้างความ ให้รู้สึกว่าเราดำเนินการเนี่ยเราไม่ได้แข็งก้าวจนเกินไปในเรื่องการปฏิบัตินะครับ ส่วนภาพที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงหรือต่างๆนานาที่เราปรากฏนะครับมันก็เป็นขั้นตอนจริงๆนะครับ
อืม
ส่วนการทำต่างๆเนี่ยเรามีการแจ้งแสดงหมายค้นก่อนนะครับ เข้าไปในอาณาบริเวณแล้วเนี่ยเรามีการแจ้งนะครับ เพราะต้องบอกว่าหอพักเนี่ยมีสามแห่งใช้ว่าสามอาคารแล้วกัน เอ่อเราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปในอาคารแรกนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเจอตัวของอ่าผู้ที่ถูกต้องหมายจับนะครับ เป็นผู้ชายก็ยืนอยู่ก็มีการเข้าแสดงหมายค้นละ
ครับ
ระหว่างที่แสดงหมายค้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นก็จะมันเป็นห้องกระจกนะครับ ซึ่งมันเป็นบานใส เราจะเห็นผู้ต้องหาอีกสองคนเนี่ยเดินผ่านทางกระจก ซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว
อืม
เราก็แจ้งแล้วว่าถ้าเราเห็นเราก็ต้องเอาต่อนะครับ เพราะว่าเราปรากฏตามบุคคลตามหมายจับในสามสามสามนายอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปทำการตรวจสอบ ส่วนการที่ทางฝั่ง ผู้ต้องหานะครับ สามารถใช้สิทธิในการแจ้งความได้ไหมได้ ทางตำรวจเราในวันนี้นะครับ ถึงบอกว่ามีขวัญและกำลังใจไหมครับ เต็มเปี่ยมนะครับ ไม่รู้สึกกลัวหรือย่อท้อนะครับ แต่สิ่งที่ออกมาบางอย่างนะครับ มันเป็นเรื่องของการ รบกวนการทำงานรบกวนการเขาเรียกอะไรสภาพจิตใจในการที่เราต้องทำงานต่อนะเราอยากได้เวลาในการที่ไปช่วยเหลือประชาชนในคดีอื่นชุดปฏิบัติเนี่ยนะครับหน้าที่ของชุดปฏิบัติคืออะไรหน้าที่ของชุดตรวจค้นชุดจับกุมคือการจับกุม นะครับเรามีจุดประสงค์แค่นั้นนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยที่ว่าจะเป็นเรื่องข้อต่อล้อต่อเถียงอะไรหรือจะเป็นการฟ้องร้องกลับเนี่ยเรารับได้นะครับแต่ก็ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของกฎหมายที่มันให้ความยุติธรรมกับชุดปฏิบัติด้วยครับประมาณนี้ครับครับเราไม่ได้มีการกลั่นแกล้ง นะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่าง
ข้อหาที่เราแจ้งไปมีอะไรบ้างอะครับพี่
ข้อหาที่เราแจ้งไปจะมีกรรโชกทรัพย์และ
กรรโชกทรัพย์
และร่วมกันกรรโชกทรัพย์ ครับ
ไอในในส่วนของกรณีของการลักทรงลักทรัพย์อะไรยังยังไม่ได้ไปถึงถูกไหมครับ
อย่างครับมันจะเป็นต้องเข้าใจผู้เสียหายมีเยอะมากนะครับเราไล่ในพยานฐานที่ชัดเจนแล้วไปถึงเร็วก่อนแล้วก็ดำเนินการไปส่วนนั้นอันนี้จะเป็นแค่ผู้ผู้เสียหายบางส่วน
อ๋อ นี่คือชุดแรกก่อน
ถูกต้องครับ
พี่เอก
แล้วในส่วนของเจ้าที่หน่วยงานอื่นสคบอะไรเงี้ยครับเขาดำเนินการไปแล้วบ้างครับ
ก็คือในส่วนของสคบเนี่ยเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับแต่ของสคบต้องเข้าใจว่าในหลักของกฎหมายเขามีระยะเวลานะครับเขาอาจจะมีสามสิบวันในการยื่นเรื่องตรวจสอบต่างๆนานาที่เขาต้องมาชี้แจงสคบนะครับส่วนของผมพูดพาดพิงถึงของเทศบาล
ครับ
ก็ดำเนินการในส่วนของเขาแล้วนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมันจะเป็นหน่วยงานแรกที่ความผิดชัดเจนเราเดินต่อไปก่อน
ครับ
นะครับมันจะมีขั้นตอนเราไปได้เร็วกว่าของหน่วยงานอื่นส่วนสคบเนี่ยก็ถามว่าเราทำงานเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้มาสัมภาษณ์ร่วมกันแต่ต้องบอกผู้พี่ๆทุกคนว่า ตำรวจสคบหลักหกอาจารย์กลุ่มผู้เสียหายได้มาประชุมที่โรงพัก
อืม
สภ.ปากคลองสิบก่อนที่ขอโทษนะครับก่อนที่จะเป็นข่าว
ครับ
เราได้มาวอลลุ่มแล้วว่าเราจะทำอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้ว ความผิดมันไปประเด็นไหนบ้างนะครับอันนี้เรามีการพูดง่ายว่ามีการประชุมและตั้งเป็นคณะเลยนะครับหน่วยงานแม้ไม่ใช่สคบเดียวปคบก็เข้ามาเจ้าที่ตำรวจเราเชิญมาหมดในการปรึกษาข้อกฎหมายแล้วว่าไปต่อที่ทางไหนได้โดยที่หนึ่งยึดความถูกต้องของกฎหมายและไม่มีการกลั่นแกล้งใคร
อืม
แล้วเราอยากจะทำภาพทุกอย่างให้ชัดเจนว่าตำรวจนะครับไม่ ผมบอกก่อนนะว่าตำรวจที่เราทำงานทุกวันนี้เราไม่มีการว่าฝั่งนู้นจะเป็นตำรวจฝั่งนี้จะเป็นผู้เสียหายผมไม่เคยรู้จักใคร
ครับ
ในทางการทำงานบอกตำรวจไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวเราเดินตรงอย่างเดียวเส้นตรงเรามีแค่นั้นนะครับเราไม่สามารถใช้ความรู้สึกหรือแม้ผมขอโทษพูดตอบได้ตอนนี้เลยว่าผมทำงานมาเนี่ยผมไม่เคยดูโซเชียลเลย
อืม
ครับเพราะมันจะทำให้ผมกระแสผมก็จะอาจจะเอ็นเอียงไปในความคิดผมไม่เคยดูทั้งผู้กำกับทั้งผมไม่เคยดูเลยนะครับเพราะอะไรเรามุ่งคดีนี้จบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับอย่างที่บอกครับตำรวจทุกคนที่นี่คือรับเงินเดือนหลวงกินของหลวงกินเป็นค่าของแผ่นดิน ก็ขอทำอะไรคืนแผ่นดินบ้าง
ครับ
ถ้าไม่ทำเราจะอยู่ไปให้ไหนทำไมให้หนักครับพี่
อืมดีครับคืออย่างนี้ครับคือออกมาพอเห็นข่าวแล้วรู้สึกไม่สบายใจ บอกตรงๆเลยครับว่า แหมรู้สึกรู้สึกว่าทำไมเจ้าหน้าที่เองหรือว่าบุคคลอื่นเองเนี่ยต้องได้รับผลกระทบโดยที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่ แม่จะจะบอกว่าไม่สำนึกก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะครับแต่ว่าผมรู้สึกแค่ว่าผมอยากจะออกมาปกป้องพี่ๆตำรวจ นะครับในส่วนไหนที่ผมทำได้บอกมาเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งที่อยากจะให้ฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายหรือถ้าเกิดพนักงานอัยการคิดว่าอยากจะต้องมีโจทก์ร่วมก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับเอายังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านทางท่านรองมานะครับรวมถึงเอกสายไหม
ครับ ครับก็ก็เช่นกันครับพี่ๆครับ คือพอเมื่อวานนี้พอเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็มีคนแท็กมาหาที่เพจเยอะนะครับ ผมก็เลยคุยกับทีมทนายของเพจสายไหมด้วย แล้วก็หารือกับพี่แก้วด้วย เดี๋ยวผมผมมีทีมทนายกำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวที่ทนายคงได้คุยกับพี่แก้วแล้วก็ท่านรองนะครับ คือถ้าเกิดมีประเด็นไหนนะครับที่พี่ให้สบายใจเลย ถ้ามีประเด็นตรงไหนที่ติดขัดว่านอกจากท่านอัยการที่เข้ามาช่วยดูแล้วเนี่ยมีตรงไหนที่ทนายจะเสริมได้เนี่ยเดี๋ยวทนายช่วยเสริมช่วยเสริมหมดเลยครับพี่
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึงเลยสบายๆเลยครับพี่ไม่ไม่เราไม่ได้คิดอยู่แล้วเดี๋ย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 วเรา support เพราะทนายเขาว่าความฟรีไม่ได้นะถูกไหมเดี๋ยวมีประเด็นไม่มีปัญหาพี่เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับพี่ครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยพี่
คือขอให้สบายใจพี่พี่ ดำเนินต่อไปได้เลย แล้วก็เห็นเมื่อวานนี้มีพี่เข้าใจความรู้สึกนะครับพอเดี๋ยวท่านรองท่านก็ไปขึ้นผู้กำกับแล้วนะครับไปขึ้นผู้กำกับอะไรต่างๆเนี่ยพอพี่มองว่าโหคดีกูมันมันก็หลายปีใช่ไหมครับแต่หลายปีพี่ไม่ต้องกังวลพี่แก้วยังอยู่อีกนานครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
อ่ายังอยู่อีกนานผมยังอยู่อีกนานทนายผมยังอยู่อีกนานพี่ครับ
ผมการันตีเลยพี่เดี๋ยวผมทำเองเลยผมประสานเองเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวทนายผมมาผมจะให้เบอร์ทนายผมไว้ แล้วก็พี่ทนายแก้วให้เบอร์ไว้ พี่ติดข่าวตรงไหนพี่โทรเลย เราทำงานทำถูกต้องตามกฎหมาย สังคมปกป้องพวกพี่เต็มที่พี่ วันนี้ทุกคนเขามองว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเขาก็ขอหมายขออะไรทุกอย่างถูกต้องหมดไปฟ้องแบบนี้มันเหมือนทำทำให้เหมือนกำลังใจเจ้าหน้าที่เขาแบบ มันไม่ได้หมดหรอกพี่ แต่ว่ามันมันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อจริงๆอ่ะพี่ แต่ว่าขอบขอบคุณท่านรองเมื่อกี้พูดแล้วนะครับ ว่ากำลังใจเต็มเปี่ยม แต่เราก็อยากมาให้พี่รู้ว่าสังคมอยู่กับพี่
เพราะว่าขออนุญาตแทรกนิดนึงการฟ้องเราในครั้งนี้ครับจะได้จุดประสงค์อะไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าตำรวจจะหยุดแค่นี้ไม่ครับมันก็ต้องเดินต่อ
อืม
ครับ
นะครับมีอีกก็ต้องทำอีกนะครับความถูกต้องทุกอย่างมันก็ต้องเดินไปตามนั้นไม่ใช่ว่าคดีเพราะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าคดีความไม่ได้มีแค่นี้นะครับของเกี่ยวกับทางทางหอพักนี้นะครับยังมีต่ออีกนะครับต่อไปอีกถ้าแล้วถามว่าถ้ามีหมายอีกผมไม่จับได้หรอไม่ได้ครับพี่ผมมีหน้าที่ก็ต้องทำนะครับอย่างที่ลูกน้องผมพูดครับวันที่มีการอาจจะมีความรู้สึกว่า
อืม
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้ย่อท้อไม่ได้เสียขวัญแต่แค่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เดินทางไปเนี่ยกว่าจะถึงจุดหมายหรือทำให้ประชาชนผู้เสียหายได้รับความยุติธรรมมันอาจจะช้าลงหรืออะไรเงี้ยมันแต่ไม่ไม่ใช่เราเดินเราลุยให้สุดนะครับยิ่งวันนี้เกิดอย่างนี้ขึ้นนะครับผมขอบคุณทาง ทั้งทั้งทั้งทนายและทั้งทั้งพี่เอกภพนะครับแล้วก็สื่อไม่รู้จะสื่อสารมวลชนหรือประชาชนภาคไหนที่ให้กำลังใจนะครับผมเองอาจจะไม่ดูเที่ยวแต่ลูกน้องอาจจะดู นะครับในภาพรวมมาออกมาคือพวกเราทุกคนขอบคุณแล้วก็